ลวกไปหลาย สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องมาสุขุสุขคนค่ะทางฝั่งไทยฝั่งลาวกับทั้งต่างประเทศมากค่ะพี่น้องค่ะพามากินขนมเส้นซาวน้ำปลาร้าใส่หอมแขกมาด้วยนะคะ วันนี้ ป้าพี่น้องลมพัดวีวีอยู่ อืม ลมไหมค่ะ อยู่เนี่ย ขนมเส้น ยุ่มไปเบิ่งเมื่อไหร่มันมันเป็นเส้นเส้นเศษ เสียดาย ลวกไปหลาย อืม ลมพัด ลมพัดที่สุดมันไปก็ โพด เสียดายนะพี่น้องเราคันสิทิมเนาะขนมเส้นก็ได้เสียดาย อืม บวงเลยบาดสดเลย มาเลยมีสองฤดูค่ะพี่น้องค่ะ มันมีแต่ ฝนกับร้อน ฝนนี่สิครึ่งปีพี่น้องเอ้ย คันได้ฝน น้ำปลาแดกผงชูรสน้ำตาล น้ำปลาหน่อยนึง นั่นแหละหมกพริกผง แซ่บเลยแบบ อืม ครับ โอ้ยลืมเอา ส้อมมานะคะพี่น้องค่ะถือตะบวงมาเลย อืม อืม เฮ็ดง่ายๆค่ะเนี่ย มันมักกิน ตะกี้อยู่บ้านมันบ่ใส่ปลาแดก ใส่รสดี น้ำปลาผงชูรสหมกพริกผง ลุยค่ะ <laughs> ตอนนั้นมันสิทิม เป็นขนมเส้นอ่ะ มันมุน พี่สูอยู่ไกลๆพุ่นคานปูดมันมันล่มพัดไปพี่น้องไม่น่าติดปากว่ะ มันเนี่ย คือมันจะแกมกันก็ซุ่มเส้นยาวอยู่ไหนนึงอยู่ตาราง แล้วโอ้สิทิมคือเสียดายแท้ว่าสิกินก็ตับกฮงกับข้านปานพี่น้อง ข้าม ยอมรับเลยว่าค้านมากเลยช่วงนี้มันเป็นยังกับบ่รู้นั่นเสียงก็เป็นสิวะ นะคะ ก็เลยเอามาเศร้ากินดีกว่าก็แซ่บเพอปกติคัน ถ้าเก่ากับซีน้ำปลาใส่กินน้ำปลาผงชูรสบอกพริกอยู่แล้วอ่ะอืมก็เลยโอ้มานั่งเจาะคุยกับหมู่ดีกว่าว่าซั่น <laughs> นั่นล่ะมื้อเช้าเหตุผล ที่ได้เป็นเหตุการณ์นี้นะคะ ล่มพี่น้อง ล่มวีวีวีแล้วก็คันว่าวีว่าวีคอยพี่น้องวีแห้งอยู่ ใบไม้ปลิวต้นไม้ข้วยนย้อนพุ่นละเออนั่นล่ะค่ะ ตากผ้าไม่ไหมฝนตกเลยมาเก็บผ้าคนใหญ่ออกมาสองสามลบเลยพี่น้อง <laughs> โอ้จมยังไงฟังว่าซั่นว่านะไปหาเฮ็ดเวียกพุ่นว่าซั่น <laughs> แม่นพี่น้องเรียนไปเมียนครัวไปก็ได้ค่ะได้ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกกำลังใจขอสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมาสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อก็เว้าสู่ฟังแล้วบ่มีแนวเว้าบ่มีแนวเฮ็ดเนาะ เออตื่นขึ้นมาเมา ขี้หูขี้ตามา ไปแล้ว